เออฮะ สวัสดีครับ ชาวโซเชียล YouTube ทุกคน วันนี้ร้าน KUDSAN Bakery and Coffee นะครับ มีคนเขาไปซื้อมา ไปหมดไปทางเท่าไหร่ก็ไม่รู้ น่าจะอันละ หลายตังค์อยู่นะ ผมเป็นเบคอนเลยเนี่ย พอดีเขาเอามาเรามาให้มาไหว้พระประการ ผมก็มาไหว้พระประการเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยเห็นแล้วน่ากิน <laughs> ก็เลย ขอรีวิวสักหน่อย เนาะอืม ถ้าถามว่าไหว้เขาไหว้เรียบร้อยแล้ว ก็เห็น บอกจำนองที่ว่า เออ เนื่องจากว่า ขอให้ธุรกิจงานสำเร็จนะฮะ ขอให้ทำธุรกิจงานสำเร็จ แป๊บหนึ่งนะครับ อืม อ่าดูเรื่องไปก่อน โอเคฮะ ช้าหน่อยขออภัย ก็ผมก็ไม่ใช่ว่าอยู่เป็นยูทูบเบอร์เหมือนคนอื่นนะแต่ว่า อันเรื่องของยูทูบเบอร์เขามีงานทำแต่หลักๆอย่างผมไม่ใช่งานยูทูบเบอร์แต่ว่าผมชอบ เพราะผมชอบเรื่องกิน <laughs> ก็เลยจะเวนกินง่ายอร่อย ปรากฏว่า อืม มีของเจ้านี้มาฮะ คุณสัน นะครับ and Bakery Bakery and Coffee ที่ตั้งอยู่ที่ไหนผมยังไม่รู้เลย แต่มาถึงที่นี่แล้วก็มา เจ้าภาพบอกว่า ขอให้ธุรกิจงานสำเร็จเพราะเขาเจรจางานเป็นหลักล้านได้ ก็ ขอขอบคุณมากครับ ที่เอามาไหว้พระประการก็ไหว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ ขอชิมหน่อยนะครับ ของคุณสันนะฮะ อร่อยหรือเปล่าผมไม่รู้เดี๋ยวขอลองก่อน เนาะอืม เนี่ย เดี๋ยว นะเดี๋ยวแป๊บนึง อืม อืม ทำต่อนะ มีเบคอนด้วย ถามว่าอร่อยไหมก็ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย อืม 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 โอ้ยเอ้ย อืม ก็ขอบคุณมากนะครับที่ซื้อของมีคุณภาพมาให้ หลังจากว่าพระประการเสร็จแล้วก็ขอไปดูเสร็จแล้วกันเนาะ มีตั้งหลายอันนะผมให้ลิงก์ไปเกือบเยอะละแต่ว่า ขอว่าอันหนึ่งเพื่อมานั่งรีวิว ว่าของเขาว่า product เออรูปเขาว่าเขารูปสวยอะชอบลองชอบตรงเนี้ย ก็เลย มารีวิวเลย อืม อร่อยดี ขอขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับแล้วก็ขอให้กิจการงานเจ้าภาพนี่ร่ำรวยแล้วก็ เจรจาร้อยล้านพันล้านได้อีกเยอะเลย โอเคนะครับแล้วก็ขอขอบคุณที่ KUDSAN Coffee and Bakery นะฮะที่ อืมอร่อยอร่อยจริงๆ ชอบชอบ อืม เดี๋ยวมีโอกาสถึงที่ต้องหาทางไปเจอให้ได้เลย ขอบคุณมากนะครับ อร่อยดีขอบคุณมากครับ อืม